จำใจจับมือกัน
จับมือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะครับ
โอ้ย พี่อย่างเขาแสดงออกเหมือนกันนะ
พี่รู้ไหมว่าเวลาพี่ยิ้มอะพี่หล่อดีนะ
เออยิ้มอุ้ย
อย่าบอกนะว่าพี่จะมี่ชอบอ่ะ ทมี่ไม่ได้ชอบ
เฮ้ย
แต่กูอะ
ชอบเหรอ สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งใน Just Why ทำไมต้องดูนะคะ และวันนี้มันถึงเวลากลับมาทำ reaction กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องที่วันนี้จะมา react ก็คือ รักไม่รู้ภาษาหรือ Love in Translation นั่นเองค่ะ ทุกคนคือแบบตื่นเต้นมาก คือถ้าเล่าย้อนเท้าความนิดนึงนะคะ คือตั้งแต่สมัยเมื่อปีที่แล้วที่ last one มาไลฟ์กับทางมะดันเองเนาะ ปิวก็คือแบบตาม support น้องๆมาตลอดจนล่าสุดก็คือมีการมาไลฟ์กับพี่ต้าห์อู๋น้องออฟโรดอีกรอบหนึ่ง ทั้งสองคนกำลังจะมีซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษานะคะ แล้วก็ทำการบ้านไปทำการบ้านแล้วก็เอ้ย เรื่องนี้มีความน่าดูนะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าได้เจอทั้งคู่ก็คือจะแบบพูดคุยกันดีกว่าว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจอะไรยังไงเนาะซึ่งตัวพี่ต้าห์อู๋เองเนี่ยก็คือแสดงเป็นพี่หยางก็คือมีความเป็นแบบมีคนมาจากจีนแล้วก็มาทำธุรกิจในไทย ซึ่งคือร้านมินิมาร์ทนั่นเอง แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ในขณะที่น้องออฟโรดก็คือมาเป็นน้องภูมิใจ ทุกคนก็คือแบบมีความเกี่ยวข้องกับร้านมินิมาร์ทของพี่หยางนะคะ แต่ว่าเหมือนมีแบบมาเป็น partner หรือมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่เล่าไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไรคือสองคนนั้นวันที่มาไลฟ์ไม่หลุด spoil อะไรเลย ทุกคนก็คือบอกว่าถ้าพี่ปิวอยากรู้ไปดูเองคือแบบเรื่องราวมันมีความแบบเข้มข้นมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ไปติดตามดูเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู Official Trailer รักไม่รู้ภาษา Love in Translation ไปด้วยกันเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง
杨先生，
อุ้ย
请问您找到泰国合伙人了吗？
โอ้โหสามภาษาเลยมันมีภาษาจีนด้วยเหรอ
我不认识这个人。
เมื่อหนุ่มจีนตกอับอ๋อตกอับเหรอพอตอตกอับเหรอ
คุณลองไปที่นี่ดู อาจจะมีคนสนใจทำธุรกิจ อยากจะมาลงทุนกับคุณก็ได้นะ
สวัสดีค่ะแทมมี่ชาวจีนรัก่เมืองไทยค่
แทมมี
พี่ทอมมี่
ะ
อ่าภูมิใจกับพี่แทมมี่
ทำอะไรได้บ้างวะ ไอ้ข้อศอกหมา
อุ้ย
หยุด
จำใจจับมือกัน
จับมือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะครับ
เสียงพยางสวัสดีค่ะ
โอ้ยอยากไปอยู่ร้านบ้างเลยอ่ะ
พี่มี่ทักมา
ดูท่าทางน้องภูมิใจเนี่ยจะชอบคุณแทมมี่มากๆเลยนะคะ
เอาละ โอ้ยทำไมมันดุกดิกขนาดนี้อะลูก โอ้ย พี่อย่างเขาแสดงออกเหมือนกันนะ
ที่เข้ามาทำ
เกินนะ เกินไปอยู่นะ
ยิ้มจนได้ พี่รู้ไหมว่าเวลาพี่ยิ้มอะพี่หล่อดีนะ
เออยิ้มอุ้ย
อย่าบอกนะว่าพี่แทมมี่ชอบอ่ะ ทมี่ไม่ได้ชอบ
เฮ้ย
แต่กูอะ
ชอบเหรอ
ชอบ
เอางี้เลยเหรอ อ้า
พี่ก็ลองว่าในสิ่งที่พี่ชอบสิ พี่ว่าผมไม่ได้นะ
เฮ้ย ว้าว
ทำไมทำแต่เรื่องไร้สาระวะ ก็เพราะนายไม่ใช่เหรอ น้องฉันยังได้หายไปแบบนี้ พี่เป็นอะไรกันแน่
เฮ้ย
กูไม่รู้สึกอะไรกับมึงเลย
เฮ้ยโอ้ my god มันคือสองนาทีหนึ่งวินาทีที่แบบหลากหลายอารมณ์มากตอนนี้มันมีซีนที่ไปรู้สึกว่าน่ารักมากและขอเก็บตัวละครก่อนตอนนี้ก็คือมีพี่หยางมีน้องภูมิใจมีแทมมี่มีแซมแซมเดอะสตาร์เนาะที่ที่มาแต่ไม่แน่ใจว่ามาเล่นเป็นใครน่าจะอยู่ฝั่งน้องภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยแก๊งมินิมาร์ทช้า แก๊งมินิมาร์ทแล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่มาตอนใกล้ๆจะจบแล้วน่าจะเป็นพี่ชายของน้องภูมิใจที่มาพูดกับพี่หยางว่ามาทำให้แบบน้องเลยเป็นแบบนี้หรือว่าแบบมาทำให้น้องชีวิตมีเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากตอนนี้คือไปรู้สึกว่ามันพอจะเริ่มเรียงเรื่องเรียงราวได้ละก็คือพี่หยางเข้ามาจะทำธุรกิจหา partner ก็คือแบบเอาตัวเองมาจากจีนแล้วก็มีน้องภูมิใจที่น่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ที่พี่หยางน่าจะต้องเข้ามาลงทุนเป็น partner ด้วยอะไรอย่างงี้คราวนี้เนี่ยแต่ว่าน้องภูมิใจอ่ะไม่น่าจะได้สนใจเรื่องมินิมาร์ทอะไรเลยน้องภูมิใจน่าจะสนใจเรื่องการเรียนภาษาจีนเป็นหลักนะคะทุกคนคราวนี้ก็อ่ะคุยไปคุยมาถูกคอไปถูกคอมาตอนแรกก็คือหวังจะเข้าทางพี่แทมมี่แต่ว่าพี่แทมมี่ไม่ชอบน้องภูมิใจพี่หยางก็เลยเออบอกซะเลยว่าแต่ กูชอบว้า แบบ อุ้ยช็อตนี้คือน่ารักเออก็คือแปลว่าก็ลุ้นนะว่าเขาจะดำเนินเรื่องเป็นยังไงหรือว่าแบบปิวเข้าใจว่าเรื่องน่าจะทำค่อนข้างกระชับคือถ้าดูจาก trailer ที่ตัดออกมาฉึบฉับฉึบฉับแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าช็อตที่บอกว่าพี่ก็ลองวาดในสิ่งที่พี่ชอบสิลองวาดผมก็ได้ก็แบบห้องห้องทุกคนใครไหวไปกันเลย มัมมี่ใจไม่ไหวแล้วลูกคือแบบ oh my god คือแปลว่ามันเป็นซีนโดยรวมที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะทุกคนเพราะว่าคือจริงๆมันจะมีตัว text ที่เป็นตัวซูเปอร์ที่มันขึ้นนะว่าจำใจจับมือกันนะแต่ถ้าทุกคนดูแค่ตัว trailer ทุกคนจะสังเกตได้ว่าจริงๆมันไม่ใช่จำใจแล้วหลังๆก็คือแบบตั้งใจจับมือกันเลยทุกคนคราวนี้มันขึ้นอยู่กับการเล่าเรื่องแล้วว่ามันจะเล่าเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้ยังไงนะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นว่ามันมีตัวตัดเลี่ยนที่ค่อนข้างดีเลยก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวที่พี่ของน้องภูมิใจเนี่ยเดินเข้ามาคุยอะไรสักอย่างกับคุณหยางหรือพี่หยางนั่นเองคราวนี้ก็เลยดูเหมือนว่าพี่หยางก็จะเปลี่ยนไปไปบอกน้องภูมิใจว่ากูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลยเฮ้ยไม่รู้สึกแล้วจับมือทำไมอะงงคือแปลว่าเป็นการตัด Official Trailer มาที่ดีมากๆทำให้อยากจะดูตัวเต็มตัวที่เป็นตัว อี พี หนึ่งเร็วๆนี้เลยนะคะอ่ะ recap ให้ทุกคนฟังอีกรอบนึงละกันนะสำหรับใครที่กำลังติดตามซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษานะคะหรือว่าเออหลุดเข้ามาดูที่เป็น reaction เนาะเรื่องนี้ก็คือจะเริ่มฉายวันแรกนะคะวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะเป็นวันเสาร์เวลา สามทุ่มสิบห้านะคะดูสดพร้อมกันที่ช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามซีรีส์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันคือความเคมีความแบบสนิทสนมของทั้งสองคนอ่ะดูว่ามันสื่อสารออกมาในเรื่องของตัวละครที่แบบน่ารักกลมกล่อมกำลังดีเนาะสำหรับใครที่เป็นแบบชอบดูในซีรีส์ประมาณนี้เรื่องราวประมาณนี้เนี่ยดูว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ค่อนข้างน่าติดตามนะคะในเรื่องของการเล่าเรื่องเอ่ยภาพแสงสีเสียงเอ่ยหรือว่าเคมีของทั้งสองคนเนี่ย very good บอกเลยว่า very very good อยากให้ทุกคนลองติดตามกันดูนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง ถ้าใครมีความคิดเห็นต่างๆใดๆเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะหรือว่าถ้ามีจุดไหนที่ปิวมองพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้เพราะว่าความเป็นหม่ำหมีตอนมันดูมันอาจจะมีความตกหล่นไปหรืออะไรก็ตามนะจ๊ะทุกคนหรือถ้าอยากให้มี อี พี ถัดๆๆๆๆไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทีมงานจะได้เรียกดูมา react กันบ่อยๆเนาะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะปิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง madan dot fun ไว้ให้ปิวด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ใน Just Why ทำไมต้องดูสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ